สวัสดีครับพบกับข้าพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันอังคารที่ 2 กันยายน 2568 กับผมนายอนุศักดิ์ศรีชัยชนะครับครับวันนี้เราก็มาติดตามสภาวะอากาศกันแล้วครับ ครับเรามาเริ่มกันที่แผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นนะครับวันนี้ก็เช่นว่ารองมรสุมนะครับผ่านภาคเหนือตอนล่างและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ครับ ครับมาที่ภาพใต้ดาวเทียมพิมาวลีนะครับวันนี้ภาคใต้ก็มีเมฆมากนะครับ สำหรับเรดาร์กับเรดาร์ชุมพรกับฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับแล้วก็มีฝนหนักบางแห่งนะครับตั้งแต่จังหวัดประจวบชุมพรนะครับระนองสุราษฎร์ครับ มาต่อที่เรดาร์สทิงปลานะครับกับฝนเล็กน้อยถึงปานกลางครับแล้วก็มีฝนหนักอยู่นะครับ ในทะเลอันดามันนะครับแล้วก็สงขลานะครับแล้วก็สุราษฎร์นครครับ สำหรับรายงานอุณหภูมิสูงสุดต่ำสุดนะครับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวาน 35.0 ครับตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับต่ำสุดวันนี้นะครับ 22.5 ครับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ มาที่รายงานฝน24ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ที่7และกว่าถึงที่7ว่าเช้าวันนี้ครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็มีฝนกระจายนะครับก็ฝนมากที่สุดก็ 26.4 นะครับอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรครับ มาที่พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะครับวันนี้ก็มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนหนักบางแห่งทางตอนบนของภาคนะครับ ประจวบชุมพรสุราษฎร์นะครับก็ 60% ของพื้นที่นะครับส่วนนครไปจนถึงนราครับ 40% ของพื้นที่ครับ อุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ในช่วง 23 ถึง 26 นะครับอุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ในช่วง 30 ถึง 34 นะครับ มาที่คลื่นลมนะครับตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ขึ้นไปนะครับเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ครับความเร็ว 20 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็คือสูงมากกว่า2เมตรนะครับ ส่วนตั้งแต่นครลงมานะครับเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับห่างฝั่งก็คลื่นสูง 1 ถึง 2 เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็คลื่นสูงมากกว่า2เมตรครับเพราะฉะนั้นก็เตือนพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับ ที่คาดมา7วันข้างหน้านะครับในช่วงที่2ถึง8กันยายนครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนเพชรบุรีประจวบชุมพรสุราษฎร์นะครับ ในช่วงที่2ถึงวันที่8โอกาสเกิดฝนก็ 60% ของพื้นที่นะครับ ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างครับนครพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับในช่วงวันที่2ถึง8ก็โอกาสเกิดฝนนะครับวันที่2ก็ 40% ของพื้นที่นะครับส่วนวันที่3ถึงวันที่5ก็เพิ่มขึ้นนะครับเป็น 60% ของพื้นที่ครับส่วน6ถึง8ก็ลดลงครับเหลือ 40% ของพื้นที่ครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรายงานพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้ง